ใส่ใบมะกรูดลงไปหลายครับพี่น้องครับ อ่าตัวนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวสารพัดสารเพ เออ บางผู้บางคนกับ นี่ใบมะกรูดกับปลูกเองครับเสียดาย อ่าใส่มันหมดนี่ละอืมเนี่ยหอมละเห็นไหมครับพี่น้องครับ บวกน้ำก็ใส่น้ำลงไปอีกนะ อ่าหรือว่าจะใส่น้ำแบบน้อยๆก็ได้ครับพี่น้องครับอืม ขออภัยเด้อ อืม เห็นไหม นี่ ใส่น้ำจักหน่อยก็ได้พี่น้องครับอืมน้ำจักนิดหนึ่งนี่ หาเขา ลาดเขา เนี่ย แกงขัวไก่ใส่บักเขือไง บักเขือกระนวยไงพวดพะโล่ <laughs> พูน่ะ เออ บัดที ไงก็ไงคักอยากได้พันธุ์มาปลูกพี่น้องครับ อยากได้พันธุ์มาปลูกอยู่ ปาด อันควรกระไดอืม ต้องเจอนี่ขออภัยนะครับ นะนี่ อุ้ยพูดนะพี่น้องครับตอน จักหน่วยเพราะว่า อืมมันก็ตอนไงแท้ไอ้ที่ควันผมบอกกูก็เนี่ยบักเขือ พันไดบู อืม แก่แล้วตัวนี้เฮ้อ อืม แก่แล้วตัวนี้ ไม่ แก่แล้วนี่พี่น้องครับถ้ามันแกงสิเนาะพี่น้องเนาะ จะได้พันเนาะนี่ ขออภัยนะ <laughs> โยนอ้าวตกซ้ำ นี่ โยนไปเลยนะครับพี่น้องให้มันออกเอาไว้ก่อนจังโยนอืม เออ เทวดาเพิ่นอยากกินน้ำพูดนะตอนใหญ่ขนาดพี่น้องครับใส่ลงไปเลยครับ อีหยังกับ ที่เป็นจังไดก็ให้มันใหญ่ไปก่อนพี่น้องครับ เออ คือว่าถูกสิถูกสิแพงกับสีแดงเอาไว้ก่อนเพิ่นว่าเออ ออกรถกับสีแดงไว้ก่อน มันเป็นความเชื่อพี่น้องครับเป็นความเชื่อนะครับนี่ ขอบคุณเด้อนะครับพี่น้องที่กำลังเข้ามาชมนะฮะคลิปบานๆ เออบ่มีอัน พูดนะ ใส่สองหน่วยก็เต็มเลยนี่ อืม สองหน่วยก็เต็มเหรอ อุ้ย ไงครับพี่น้องครับ อ่าหามันเกิด ถ้าเกิดดิโอ้ได้กินนะหน่วยใหญ่ขนาดนี้พูดอ่ะปึ้งพี่น้องครับ ใหญ่มากเลย อ่า แม่พันธุ์แม่พันธุ์ <laughs> อุ้ย เข้าตา เดี๋ยวครับ แกง แกงขัวไก่แกงไก่แกงเผ็ดก็ว่ากันไปแล้วแต่ต้นพี่น้องเอื้อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับอืมนี่ อืม ว่า คักบ่ พี่น้องเอ๋ย